เหตุเพราะวันก่อนมีข่าวลือหนาหูออกมาวอนโซเชียลว่าความรักครั้งล่าสุดของซุปตาร์อั้มพัชราภา และหนุ่มไฮโซพกประธานวง อาจถึงคราวสั่นคลอนอีกครั้งซะแล้ว เพราะชาวเน็ตเขาจับสังเกตเห็นว่าสาวอั้มกดอันฟอลโล่IGฝ่ายชายไป อย่างไรก็ตามล่าสุดแฟนเพจของสาวอั้มได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้แทนซุปตาร์คนดังแล้ว โดยบอกว่าเห็นมีหลายคนแชร์ข่าวกรณีพี่อั้มเลิกติดตามIGคุณพก แอดมินขออนุญาตชี้แจงนะคะ ไม่อยากให้ใครหลายๆคนเข้าใจผิด พี่อั้มไม่ได้เพิ่งเลิกติดตาม แต่เลิกกดติดตามIGคุณพกตั้งแต่เดือนเมษายน 2019 แล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่อั้มก็ไม่เคยกดติดตามอีกเลย ตลอดปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังดีเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนี้ก็ยังไปทานข้าวถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลยค่ะ ไม่ได้ฟอลIGกันไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะ ใคร FC คู่นี้หายห่วงได้เลยค่ะ รอลุ้นกันต่อ สรุปว่ารักแม่ยัง in love หวานแหววเหมือนเดิม FC หายห่วงได้จ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ